ปิ้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกแล้วกับ Free Fire นะครับ ไม่ใช่ว่ายังไม่เข็ดจาก ยู เอ็ม พี เพียงแค่ว่าวันนี้ ผมอยากจะมาเล่นปืน ที่ทุกคนก็คงเล่นกันนั่นแหละ นั่นก็คือ เอส วี ดี หรือว่า Dragunov นั่นเอง <coughs> นะครับ ปืนฉันซ่า เอ้ย
สัญชาติโว้ย
สัญชาติ
เออ
ปืนสัญชาติรัสเซีย กระบอกนี้ ถูกสร้างมาตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตนะครับ ที่อยากมาเล่นปืนนี้เพราะว่ามันแรงครับ สองนัดตาย และผมรู้สึกว่าทรงผมตัวนี้มันทุเรศมากเลย กลับมาเล่นตัวอีอีอีตัวผู้หญิงดีกว่า นะครับ setting ผมก็ใช้ setting เดิม แบบเดิมเลย มา test damage กัน หัว <coughs> สี่ร้อยสี่สิบ ตัว หนึ่งร้อยสิบสอง แขน หกสิบ และขาก็ต้อง หกสิบ ครับ ดูตามนี้ได้เลย เพราะว่าเวลาใส่เกราะเนี่ย มันไม่หุ้มแขนกับขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแขนกับขาจะ หกสิบ นะโอเค โอเค เอาแล้วครับ ปืนนี้ดึงง่ายอยู่นะ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันกระโดดเข้ามาแล้วตึ้งแบบนี้ล่ะวะ โดนแขนนะครับ โดนแขน ผมก็สงสัยกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ผมกางไอวอลแล้วก็ไม่เข้าไปอยู่ข้างใน ผมละงง มา ไม่ขึ้นแน่ ก็ถือว่ามาฝึกลาก ด้วยกัน ไม่ติดไม่ติดไม่ติดจริงๆเล่นไปนานๆแล้วก็จะตายบ่อยเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ แต่อาจจะเปลี่ยนเพลงนะ <laughs> เนี่ยแต่ว่าก็รัวนะรัวนะ ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่ก็คือไม่ได้ ก็ เอาไฟใกล้ๆก็ตามนั้นนะครับ ตอนตัดได้ ขึ้นขึ้นขึ้นตาม หมดเลยนะเนี่ยดับเลย เลย ก็ ได้ยินเสียงเนี่ย เข้าไม่ผ่าน โอ้ย ใครรู้ว่าไอ้ skill ของ เนี่ยผมก็ใช้มาตั้งหลายรอบ ก็ ไม่เห็นผล อุ้ย มันลั่นมันลั่น ลั่นจริงๆแหละ อยากเล่นสองกระบอกก็หยิบมาสองกระบอกแค่นั้นแหละ พ่อหนุ่ม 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 แหม นั่งทำอุปกรณ์เหรอ โอ้ เดี๋ยวมีคนเดินมาบอกให้ไปนู่นไป โอ้ เออได้อยู่เด้อ ตั้งข้างหน้าโดนข้างหลังเป็นไงล่ะครับจีเนียส ว้า มันอยู่ข้างบนจะตั้งข้างล่างหน่อย <laughs> ก็ไม่หัวร้อนอยู่ดีนั่นแหละเพราะมันอุ่นปักเอ้าอะไรวะ อืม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  จริงๆปืนนี้ก็ลากขึ้นง่ายนะ ลากง่ายเนี่ย นี่ผมต้องไปฝึกลากแล้วนะเนี่ยปืนเนี่ย เฮ้ยมันลั่นมะเนี่ย ลั่นน่ะมันลั่นน่ะ อืม เว้นระยะห่างกันเลยทำไมไม่ใส่แมสทำไมไม่ใส่แมสอืมอืม ไม่ตกใจครับพี่น้องอย่า อ้าวนอนเลยเหรอนอนเลยแน่ ผู้เออ มา ขอปิดแบบงามๆ ปิดตรงนี้แหละ ที่เดิม เย้ เฮ้ ไม่ต้องยิง อ่ะ จบแล้วครับ วันนี้ก็ Dragunov นะ
เดี๋ยวนั่นมันเสียงอะไรอะ
ระเบิดไง
ถูกต้องแล้วครับ มันคือระเบิดนั่นเอง
ไม่ พูดได้ เออ คือขอปิดคลิปหน่อยไม่ได้ไง เออ เงี้ยว